สวัสดีค่ะมีกินข้าวราดฉู่ฉี่ปลาทูตัวเดียวนะคะ ข้าวราดจานเดียวเนี่ยนะคะ ฉู่ฉี่นะคะปลาทูสดนะคะ นี่นะคะ เนี่ยตัวเดียวนะคะราดข้าวนะคะ ก็นี่มาทานได้เลยนะคะ ฉู่ฉี่ปลาทูนะคะ ก็มีพริกแกงนะมีกะทิครึ่ง กะทิหนึ่งกล่องเล็กนะคะ กะทิหนึ่งกล่องเล็กพริกแกงนะคะ ใบมะกรูดนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ แล้วก็ฉู่ฉี่กะทิน้อยๆนะคะ นี่เราใช้ข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ เวลาหุงหอมเลย หอมกลิ่นหอมทั้งบ้านเลย ปลาทูหนึ่งตัวใหญ่ หนึ่งตัวอร่อยเลยจ้ะ ค่ะ กินได้เลยค่ะนี่กินข้าวราดจานเดียว กินข้าวราดจานเดียวนะคะฉู่ฉี่ปลาทู นี่ค่ะ เนื้อจะมันนะปลาทูนี่ค่ะ อันนี้ไม่ได้ทอดนะคะ แล้วก็ไปฉู่ฉี่เป็นปลาทูสดนะคะนี่ค่ะ เนื้อปลาทู เห็นไหมคะ ข้าวราดจานเดียวอร่อย ไม่ต้องกับข้าวเยอะค่ะ กินได้เลย ข้าวหอมมะลิ หอมหอม เอามาจาก ที่เอามาให้จากจังหวัดสุรินทร์นะคะ เกี่ยวข้าวแล้วค่ะ แล้วก็เอาข้าวอย่างดีนะคะมาให้ หอมอร่อยมาก สีขาวนะคะ พอเกี่ยวเสร็จก็เอามา เขาเรียกอะไรนะคะเอาไปที่ไปสีข้าวก่อนนะ แล้วก็เอาข้าวมาให้นะคะ เป็นข้าวสีขาวเม็ดเล็ก ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นี่นะคะ ต้องถ้าเป็นข้าวแบบหอมเลยนะ ต้องใส่น้ำน้อยๆนะคะ อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะมันจะทำให้แฉะนะคะ ใส่น้ำนิดเดียว อร่อยมากๆเลยค่ะ ปลาทูฉู่ฉี่ปลาทูเนื้อข้าวหนาม ปลาทูตัวละ25 บาท ไม่ได้ว่าขายปลาทูซื้อมาทำนะคะ ซื้อมาทำ อร่อยค่ะ พอดี หมด อร่อยมาก บ๊ายบายนะคะ หมดแล้วนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ขออย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้นะคะก็ขอให้มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะสาธุจ้า